สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีเขียวตัวเยือนของเม็กซิโกนะครับก็ ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยว อะไรการรีวิวเสื้อบอลแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ย มีสีเขียวซึ่งเป็นสีที่อ้างอิงไปถึงน้องที่ผมชื่นชอบได้นะครับเลข48อย่างนี้ อยู่แล้วนะครับต้องมารีวิวมาพูดถึงน้องกันนะครับอ่ะ ดูชื่อกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องปิ๊งพิณพนาแสงบุญสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 ที่อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงมิ้นนะครับก็ต้องบอกว่า มีทำคลิปถึงน้องอยู่เรื่อยๆแหละนะครับเขียนบทความให้น้องอยู่เรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับไม่หนีหายไปไหนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาน้องปิงก็ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วในไลฟ์ล่าสุดของน้องน้องก็บอกว่าจะเป็นช่วงที่น้องพักผ่อนหยุดไลฟ์ไปนะครับเราก็จะเห็นว่า ตอนนี้น้องไป น่าจะกลับมาแล้วล่ะนะครับแต่ภาพที่ลงกันก็คือน้องไปเที่ยวมาเลเซียอยู่กับเพื่อนๆแก๊งเพื่อนพี่น้องแก๊ง CGM48 จำนวนหนึ่งนะครับก็เห็นเลยว่า น้องมีความสุข มากๆนะครับความสุขมากๆจริงๆเลยนะครับนั่นก็ผมก็เลยรู้สึกว่า เรามาทำคลิป เขียนบทความพูดถึงน้องปิ๊งในมุมเรื่องของ ความสุขของน้องกันดีกว่านะครับว่าน้องมีความสุข มากๆกับเรื่องอะไรบ้างแยกเป็น หมวดใหญ่ๆได้3หมวดสำหรับผม นะครับอ่ะหมวดแรกเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับน้อง มีความสุข กับการที่ได้อยู่กับเพื่อนพี่น้อง member นะครับก็ ต้องบอกว่า member เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ ฮิวใจ น้องปิ๊งได้เลยนะครับคือ อย่างที่รู้กันดีว่า เด็กๆเนี่ยพอเข้ามาอยู่ใน เส้นทางไอดอลของ 48 Group เนี่ย แน่นอนว่า ใครเอาแค่เราเป็นแฟนคลับ เราก็ประมาณนึงแล้วว่าพอเราออกตัวว่าชอบ BNK48 CGM48 48 Group อะไรก็แล้วแต่มันจะมีไอ้คนรอบข้างของเราเนี่ยจำนวนหนึ่งที่ มันจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยมึงมาชอบอย่างนี้ได้ยังไงอะไรยังไง ใช่ไหมครับแล้วคิดถึงน้องอ่ะน้องเป็น member มันก็จะต้องมีคนที่แบบ แบบเนี้ยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาเป็น member ของ 48 Group BNK CGM หรือว่าอะไรผมก็คิดว่า น้องปิ๊งน่าจะเจออะไรแบบนี้อยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่สามารถฮิวใจน้องปิ๊งทำให้ปิ๊งมีความสุขได้มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นคนที่อยู่ในสถานีณเดียวกับน้อง ก็คือ แก๊ง member ที่ เจออะไรแบบเดียวกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่า เวลาน้องปิ๊งอยู่กับแก๊ง member ด้วยกันน้องดูมีความสุข มากๆจริงๆนะครับ นั่นคือความสุขแรกของน้องนะครับ มากันที่ความสุข ที่2กันบ้างนะครับความสุขที่2ของน้องก็ยังอยู่กับการที่ได้อยู่กับ ผู้คน อีกเช่นเคยนะครับ member ผ่านไปแล้วคราวนี้ใครล่ะ ใช่ครับก็คือพวกเรา แฟนคลับของน้องปิ๊งนั่นเองนะครับ คือ ผมว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปิ๊ง ตอนเข้าวงมาเนี่ยน้องมีปัญหานู่นนี่นั่นในเรื่องของปมปัญหาภายในใจอยู่พอสมควรว่าน้อง ไม่ชอบ ร้องเพลงเนื่องจากโดนบูลลี่อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่ว่า พอน้อง ก็พยายามที่จะเข้าวงมาเพื่อให้สถาบันนี้ปลดล็อกปมไปในใจของน้องให้ได้นะครับแล้วก็ในที่สุดน้องก็สามารถ มาร้องเพลงได้ ต่อหน้าผู้คนได้ อย่างสดใสเพราะฉะนั้น สิ่งที่น้องน่าจะอยากได้แน่ๆเลยก็คือ feedback ที่ดีๆกับการที่น้องได้กล้าเผชิญกับโลกกว้างสามารถปลดล็อกได้แล้วเพราะฉะนั้น แฟนคลับของน้องนะครับที่เป็นส่วนฮิวใจชั้นดีกับน้องปิ๊งเลยนะครับไม่ว่า ปิ๊งจะร้องเพลงเต้นหรืออะไรก็ตามแฟนคลับเนี่ยแหละครับคือตัวที่ เขาเรียกว่าให้ feedback กลับไปกับปิ๊งได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนั้นแล้วแน่นอนว่าชีวิตของ การเป็นไอดอลข้างในมันไม่ได้ราบรื่นแน่นอนนะครับ ต้องซ้อมหนัก ซ้อมไม่พอยังต้องแบ่งเวลา ไปเรียน เวลาซ้อมบางทีทำไม่ได้ครูก็ต้องว่าในระบบของการสอนใช่ไหมมันก็ต้องมีการว่ามีการอบรมตักเตือนอะไรก็แล้วแต่มันเครียดอยู่พอสมควรหรือว่า พอ เป็น ไอดอลอย่างนี้เนี่ย มันก็จะต้องเจอ feedback ที่แย่ๆเข้ามาหาน้องบูลลี่น้องหาว่าน้องพูดไม่จริงใส่แว่นปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่ มัน เราก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่อีกหนึ่งคนที่ทำให้ปิ๊งมีความสุขได้สามารถฮิวใจได้อีกหนึ่งกลุ่มผู้คนก็คือแฟนคลับของน้องปิ๊งเนี่ยแหละที่ คอยอยู่เคียงข้างน้องปิ๊งเสมอนะครับ ไม่ว่าปิ๊งจะทุกข์หรือจะสุขอะไรกลุ่มคนเหล่านี้แหละที่จะเป็นคนที่สร้างความสุขให้ปิ๊งได้เสมอเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นเลยว่า เวลาปิ๊ง ออกมาสู่ที่สาธารณะออกมาเจอแฟนคลับเนี่ย น้องจะยิ้มอย่างมีความสุขมากๆเลยรู้สึกมีความสุขรู้สึกแบบ มีความสุขมากอะที่ได้เจอแฟนคลับอะเหมือนกับว่าแฟนคลับเนี่ยเป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้ปิ๊ง ชีวิตของปิ๊งเดินต่อไปได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไมปิ๊งถึง พร้อมที่จะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พวกเรา แฟนคลับได้กลับคืนมานะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสุขที่ ปิ๊งเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเขาได้ความสุขจากแฟนคลับไปเขาก็จะมอบความสุขดีๆกลับคืนให้แฟนคลับเช่นกันนะครับ อ่ะนั่นคือเรื่องของความสุขที่2นะครับของน้องปิ๊ง อ่ะมาถึงหมวดสุดท้ายความสุขของน้องปิ๊งอีกหมวดหนึ่งคืออะไร อ่ะได้อยู่กับ member ไปแล้ว ได้อยู่กับ แฟนคลับไปแล้ว ได้จากแฟนคลับไปแล้วเรื่องของความสุข แล้วคราวนี้คือความสุขของน้องปิ๊งอีกหนึ่งเรื่องคืออะไร ใช่ครับน้องเป็นคน introvert น้องเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากเพราะฉะนั้นแล้วความสุขของน้องก็คือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเงียบๆคนเดียวในช่วงเวลาที่น้องพักผ่อน หรือชีวิตส่วนตัวของน้องนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า นะถ้าใครตามปิ๊งอยู่ตลอดหรือว่า ตาม member อะไรอย่างเงี้ย member เขาจะพูดกันว่าพี่ปิ๊งค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงสูงชอบอยู่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นกันอยู่ ปิ๊งเองก็ค่อนข้างออกตัวเหมือนกันว่าน้อง ส่วนใหญ่แล้วน้องก็จะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเวลามีเวลาว่างน้องก็จะอยู่คนเดียวเหมือนกับว่าการอยู่คนเดียวการใช้ชีวิตส่วนตัวของน้องเป็นเรื่องที่แบบเติมพลังชีวิตให้แก่น้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว หน้าที่ของพวกเราชาวแฟนคลับเนี่ยคืออะไร ผมแนะนำง่ายๆเลยครับ ปล่อยให้น้องปิ๊งใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในมุมของน้องในโลกส่วนตัวของน้องในช่วงเวลาที่น้องพักผ่อน อย่างมีความสุขเถอะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปบังคับน้องไปบอกน้องไปชี้น้องบอกว่าให้น้องออกมาสู่โลกกว้างบ้าง เราไม่จำเป็นจะต้องไป สืบชีวิตน้องว่าน้องอยู่ที่ไหนทำอะไร เรียนที่ไหน อะไรยังไง เราไม่จำเป็นจะต้องไป สืบหาว่าวันนี้น้องทำอะไรหรืออะไรยังไง แล้วส่งข่าวต่อกันสู่ที่สาธารณะซึ่ง ไม่จำเป็นเลยครับ ผมมองว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันเป็นการ ละเมิด สิทธิมนุษยชน แล้วก็ ไปรบกวนความสุข ในชีวิตส่วนตัวของน้อง นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปคาดเดาว่าน้องทำอย่างนี้จะต้องเป็นแบบนี้แน่เลย จะต้องทำอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย ไม่จำเป็นเลยครับ ผมมองรู้สึกว่า เราปล่อยให้น้องใช้ชีวิตส่วนตัวของน้องอย่างมีความสุขดีกว่า และผมเชื่อว่าเมื่อน้องมีความสุขอย่างเปี่ยมล้นแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาน้องก็จะแบ่งความสุขเหล่านี้ย้อนกลับคืนมาให้เรา มีความสุข ตามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความสุขของน้องปิ๊งมีอยู่3อันเนี้ยนะครับ ผมก็มองว่า น้องพยายาม balance ทุกอย่างให้มันเต็มที่ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ก็เหลือแค่พวกเราชาวแฟนคลับเนี่ยแหละที่ ช่วยกัน balance ช่วยกันบริหารให้ ทุกอย่างมัน เสมอกัน ทุกอย่างมันเสมอภาคกันแล้ว ผมเชื่อว่าน้องปิ๊งคนที่เราชื่นชอบเหมือนกันทุกคนเนี่ย น้องจะมีความสุขและก็ จะพร้อมกลับมามอบความสุขให้แก่พวกเราทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ